กรณีของ Solution Corner เนี่ย Solution Corner เป็นเจ้าของ Spring News อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า ไม่มีสื่ออยู่ในมือเนี่ย บอกได้ไหมไม่ได้งั้นถ้าจะบอกว่ามีความต้องการที่จะทำธุรกิจสื่อต้องการพิสูจน์ตนเองว่าเป็นเจ้าของสื่อและทำสื่อได้ มันก็พิสูจน์ตนเองผ่าน Spring News ก็ได้นะฮะมัน หรือจะพิสูจน์ตนเองผ่าน T News ก็ได้เห็น T News ก็ต้องการให้เขาไปยินยอมให้เขาไปซื้อ เพราะว่าเขาต้องการ ทุนเพิ่มเข้าไปอยู่แล้วคือมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปพิสูจน์ตนเองฝีมือตนเองในการบริหารสื่อผ่านบริษัท ที่ผู้ก่อตั้งเขาไม่ได้ต้องการให้คุณก็ไปมีส่วนร่วมนะเพราะฉะนั้นถ้าเอาหลักการนั้นมันก็ไปไม่ได้ถ้าหลักการว่าคุณต้องการให้ราคาของหุ้นมันสูงขึ้น นะนี่คือภาพแถลงข่าวใหญ่โตตอนนั้นสปริงผมก็ชอบดูสปริงเนี่ยผมก็รู้จักคนที่ทำงานในช่องนั้นเยอะนะฮะเรากำลังพูดถึงเรื่องของการถือหุ้นข้ามบริษัทเจ้าของสื่อหลายๆช่องพร้อมกันเนี่ยนะซึ่งมันค่อนข้างพิสดารเนี่ย ถ้าเจตนาคือต้องการ make money เข้าไปซื้อแล้วได้เงินปันผลดีๆหรือเข้าไปซื้อแล้วถึงเวลาขายในราคาที่สูงกว่าในแบบที่ขายตามปกติ คือ ไปซื้อปตท.ไม่ง่ายกว่าฮะ ไปซื้อหุ้นบลูชิพไปซื้อปตท.ไปซื้อ K-Bank ไปซื้อ AIS เนี่ย น่าจะสบายกว่านะ เพราะฉะนั้นมันก็กลับมาที่เรื่องอะไรผมก็กลับมาที่ ต้องการครอบงำสื่อหลายๆบริษัทพร้อมกันไหมโอเคถ้าอย่างนั้นกสทช.ต้องดู เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างทีวีดิจิทัลมาและสื่อมาหลายๆสื่อเนี่ยเพื่อให้บริษัททุนเดียวเนี่ยถือครองสัก2 3 4 เล่มหรือช่องหรือเปล่า